วัสดีทุกคนครับมื้อนี้เห็นแม่ว่าอ่าโอเคลูกอะสดใสขึ้น สดใสขึ้น อ่าอยากกินข้าวไปแล้วเมื่อวานนี้กินหยังไปกะอ้วกกะฮาก เมื่อวานนี้อาการตัวร้อนเป็นไข้ เวียนวิงเวียนศีรษะ แล้วก็ คลื่นไส้ คือกินหยังรับหยังเข้าไปกับเบสิหากออกหากออก ยืนบ่อยู่เซหน้าเซหลัง ก็เลยให้กินยาพักผ่อนที่แรกว่าสิให้ไปนอนโรงพยาบาล เพิ่นก็สิรู้ตัวเจ้าของอยู่ว่ากินยา ตาม เภสัชสั่งก็น่าจะดีขึ้น แม่ก็เลยไปหาซื้อยามาให้กินก็ เริ่มดีขึ้น แต่ว่าก็ยังบ่รู้จักเดี๋ยวพ่อต้องไป ตรวจสภาพอีกร่างร่างกายอีกเทื่อหนึ่งก่อนว่า สมควรสิไปเฮ็ดงานได้บ่ หรือสิแจกโปร เดี๋ยวมื้อแลง อ่าเดี๋ยวกลับไปฮอดนี่ยังสิสอบถามอีกรอบหนึ่ง ฝากพี่น้องเตรียมเตรียมโตไป meeting เทิงเครื่องบินนำกันเด้อพี่น้อง เตรียมโตไป meeting เทิงเครื่องบินนำกัน <laughs> ว่าเขาบ่รู้ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดกลับไปกลับมาบ่นะครับฝากพี่น้องค่อยติดตามกันแล้วกันครับอีกบ่โดนนะครับอีกบ่โดนตอนนี้กำลังแก้ไขข้อมูลอยู่อันที่เคยเคยเกินๆกับพี่กับน้องไว้แต่โดนโดนเติบแล้วล่ะแต่นี้ก็มาเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนแผนใหม่ อ่าทางการตลาดของ อ่า เวียดเจ็ต ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ ก็เลยว่าอ่า อ่า เสียโลกนี่ขึ้นไปเฮ็ดกิจกรรมเทิงเครื่องบิน ครับฉะนั้นก็เลยอ่าพี่น้องเตรียมตัวขึ้นเครื่องบินมา meeting นำกันเด้อป๊าด <laughs> คือเป็นข่าวคักแท้ <laughs> meeting มี ผู้อื่นเขาเจ้า meeting ตามร้านอาหารตาม อ่าอิหยังอ่ะคาเฟ่ตามหยังเจ้าของสิไป meeting เทิงเครื่องบิน เอามันก็เป็นแบบมิติใหม่เด้ล่ะพี่น้องแต่ว่า แต่มื้อนั้นก็สิให้พี่ให้ทางเวียดเจ็ตจัดโปรจัดโปรราคาแบบว่าเออ <laughs> จัดโปรราคาที่ว่าพี่น้อง ไปนำกันได้หลายๆคน ครับกำลังแก้ไขภาพอยู่ก็ดีเป็นประมาณนี้พี่น้อง เป็นประมาณนี้แต่ว่ากำลังแก้ไขอยู่เพราะว่าอ่าทาง <laughs> ทางอ่าผอ ผอเพิ่นว่า รูปลูก น้อยไปบ่ประมาณนั่นล่ะเพิ่นอยากให้รูปลูกใหญ่ๆ แล้วต่อไปผู้ใด ผู้ใดขึ้นเวียดเจ็ตพี่น้องอย่าลืมไปยืนถ่ายรูปกับลูกเด้อ ว่าของลูกสิมีสแตนอ่าอินอยู่ตรง ภาพตรงตรง ตรงที่เขาสิเช็คอินเอาตั๋วน่ะพี่น้องอย่าลืมไปถ่ายรูปแล้วก็ ส่งเข้ากลุ่ม หรือโพสต์แชร์ ครับแต่ว่าบัดนี้กิจกรรมกิจกรรมที่นี่แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ได้โพสต์เดี๋ยวทาง ทางเพจ ทางเพจของบริษัทโพสต์ พี่น้องก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เอาไปคอมเมนต์หลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมตอนนี้เดี๋ยวขอแก้ไฟล์รูป จักหน่อยก่อน ขอแก้ไว้กันนะครับ ด้วยความภาคภูมิใจนะครับลูกชายของพี่ของน้องนะครับ ได้มีโอกาสครับได้อ่าเป็นส่วนร่วม กับสายการบินเวียดเจ็ตนะครับ สำหรับละครเรื่องใหม่นะครับละครเรื่องใหม่ก็ อ่าสงครามหมอลำนะครับสงครามหมอลำก็น่าจะเปิดกล้องเปิดกล้องประมาณ ประมาณประมาณเมษานี่นะครับอันนี้ทางของทางช่องวันนะครับ สำหรับวงเฮากะสิมีบุคลากร ศิลปินหลายคนที่ที่ไปร่วมแสดงกับเพราะว่าจะเป็นพ่อก็คือเป็นตัวหลักจากนั้นก็สิมีต้าวหยองมี อ่าพี่ท็อปอ่ามีพี่ท็อปแล้วก็ ลีน่านะครับลีน่าที่ที่ตอนนี้ก็คือทางผู้จัด เพิ่นอยาก อยากได้เข้าไปร่วมในเรื่อง ครับและที่นี่ก็อีกศิลปินหลายๆคนของเฮาก็ ก็ยังยังสิได้เข้าไปร่วมกันอยู่เพียงแต่ว่าตัวตัวหลักๆที่มีบทบาทนะครับเพิ่นก็ขอ อ่า request มา ซีซีก็คือพ่อ ลูกท็อปลูกหยองแล้วก็ลูกลีน่า มื้อเช้าจ่มว่าอยากกินบักม่วงดีว่าพ่อแม่แม่เพิ่นขึ้นนี่เพิ่นเอาบักม่วงมาฝากลูกมาฝากพ่อพ่อก็เลยได้ถือมานำ ครับถือมานำ กับมะม่วงปักพวกแม่ละวังพุ่นเด้เอามาฝากมื้อคืนนี้ก็ได้มื้อคืนนี้เพิ่นก็ไปให้กำลังใจ หลายคน ครับ ม่วง ได้บักม่วงมา สองถุง ครับได้บักม่วง แล้วก็อีหยังไข่มดแดงแม่ผักแม่มีนนะครับเอาไปฝากเพิ่นว่าน่าจะเสียดอกมั้ง เมื่อคืนนี้ก็แช่ไว้นี่ ถังน้ำแข็งอยู่ ได้มะม่วงกับไข่มดแดง ไข่มดแดงโอ้ยลมซะเนาะ อันนี้มีหอดเครื่องปรุงพอดี แม่ปูพักเตรียมเครื่องเอ่อ ปรุงมาไว้ให้อย่างดี เดี๋ยว Hello how are you เอาไหนว่าไม่สบายอย่าว่าถอดเสื้อนอนนะ
ไม่ถอดค่ะเพิ่งให้เปลี่ยนเมื่อคืน
อ๋อ สวัสดีพี่แม่หน่อยรายงานตัวหน่อยว่าวันนี้จะไปไหม วันนี้นอนต่อใช่ไหมเอาโปรไหม เอาโปรเจ็ดวันไหมเอาเฮ้ยมากหลายโปร
โอ้เหงื่อออกแล้ว ยาลดไข้
แอร์เบาๆก็ได้ไม่ต้อง ไปนอนโรงพยาบาลไหม เอา ไปทำงานได้ไหมวันนี้ เออถ้างั้นก็ไปต้องนอนโรงพยาบาล มานอนอยู่อย่างนี้ไม่หายหรอกต้องไป ให้ยาทางสายยาง ไปกินข้าวทางสายยางมันถึงจะหายเร็ว ไปไหม อ๋อไข่กันเมืองบนนี่เออ เราต้องกิน น้ำมะนาวสักแก้วหนึ่ง
กินไม่ได้เลยมันมีแต่อ้วก
กินเดี๋ยวอ้วก ต้องไปล้างท้องแล้วทีนี้ต้องให้หมอ ฉีดสายยางลงท้อง หรือจะกินวิกซอ วิกซอล้างลำไส้ไหม
เอายาเพิ่งเอายาแก้วิงเวียนให้กินค่ะ
ไปพ่อพาไป ขับโกคาปะจะได้หาย
โกคาร์ท
โกคาร์ทเหรอ
โกคาร์ท
เหรอ หรือจะไปตีแบด รำคาญติบัดนี่
รำคาญลุงพ่อแล้ว
เดี๋ยวแม่แม่ก็ไล่พ่อพาลูกไปโรงพยาบาลเดี๋ยวบาดนี้ พาลูกไปโรงพยาบาลเลยพ่อสิว่าเดี๋ยวบาดนี้ อ่าพี่น้องมาฮอดบ้านฮอดซองแล้วเห็นลูกเห็นเต้าแล้ว น้องก็อยู่สภาพแล้วเพิ่นก็สิยังมีกัน เขานั่งนานไหมล่ะแม่
นั่งนานนะมันออกมาทานข้าว
นั่งนานอยู่แล้วก็แสดงว่าอาการวิงเวียนก็จะน้อยลง
แค่วิงเวียนนอนเยอะนั่นแหละพ่อ
นอนฤทธิ์ยาหรือเปล่า ต้องมานอนเดินออกกำลังกายบ้าง
เมื่อวานนี้นอนทั้งวันอ่ะ นอนตั้งแต่มาปลุกทานข้าวทานยา แล้วก็เข้าไปนอนแล้วก็แค่แบบว่าเช็ดตัว
ครับขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับที่เป็นห่วงลูกที่ตามพ่อมาเพื่อจะดูอาการลูก ครับก็ยังมีตัวร้อนอยู่ครับตัวร้อนอยู่วันนี้ก็ คิดว่าคงไม่ได้ทำงานหรอกตามประเมินแล้วน่าจะยังมีอาการวิงเวียนอยู่
ค่ะ
ครับก็อาจจะทรงตัวไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง ทานข้าวไม่ค่อยได้
ไม่นึกอยากอะไรเลยค่ะมัน request เอามะม่วงนั่นแหละแม่ขำอ่ะ แม่ครับบ้านเรามีมะม่วงไหมครับเราจะเอาไปทำอะไร
สุกหรือเปรี้ยสุกหรือดิบ
เอาสุกค่ะแม่ถามว่า
อืม
ลูกจะเอามะม่วงดิบหรือมะม่วงสุกมะม่วงสุกครับเออ
ก็พาต้าไปโรงพยาบาลนานว่าแล้ว <laughs> นี่แหละที่ได้บังคับคุ้มกันไปนี่แหละ
เมื่อวานนี้ไม่ไปค่ะ
<laughs> ฮะ
ไม่ไปบอกเมื่อวานนี้ชวนไปโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ไม่ไป
ไม่ก็ต้องไปให้หมอเขาตรวจวินิจฉัยก่อนเพราะว่าเผื่อมันเป็นเยอะกว่านี้
ใช่ ใช่
จะคิดว่าตัวเอง ไม่เป็นไรมากมันไม่ใช่มันต้องบางทีมันอยู่ภายในต้องให้หมอวินิจฉัยดูก่อนตรวจเลือดตรวจอะไรอีก มีเชื้อไวลงไวรัสอะไรไหม
ใช่
เดี๋ยวจะคุ้มไปอยู่พี่น้อง
บังคับไป
เพราะว่าจังไดก็ต้องได้ไปแหละเพราะว่าคันที่นอนอยู่บ้านมันบ่หายดอก ครับ
เชื้อโรคมันแรงกว่ายา
อย่างนั้นก็คือให้หมอได้เจาะเลือดดูก่อนว่าไม่มีอะไรภายในร่างกายเออเฮาก็ได้สบายใจนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากนะครับ ฟังลำนำพ่อลำนำอีสานพ่อทุกวันว่าซั่น <laughs> เอ่อ ครับโอเคขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็อ่าเดี๋ยวพ่อนี่ก็จะพาเขาไป ให้หมอตรวจก่อนอย่างนั้นก็คือ ไหนๆก็วันนี้ก็คิดว่า วันนี้วันอะไรวันศุกร์ใช่ไหม
สุกค่ะ
วันศุกร์ วันนี้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด
เผื่อแอดมิดนะ
ครับก็น่าจะนี่ก็อยากให้อยู่ใกล้หมอนั่นแหละมันดีที่สุด ก็ฝากสวัสดีคุณแม่ด้วยมาเอา ครับ ขอให้ลูกหายเต้าหายไวๆนะครับพักผ่อนเยอะๆหายไวๆครับขอบคุณมากนะครับผมอ่าโอเคครับพ่อก็ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยอาการลูกพี่น้องก็รู้ก็เห็นแล้วครับก็ยังไงก็ขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับขอบคุณทุกความห่วงใยขอบคุณ
สวัสดีนะคะน่ารัก
การที่สละเวลานั่งมาเป็นเพื่อนพ่อนะครับผม อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ